วันนี้ค่ะ 28 กันยายน เป็นวันโรคสุนัขบ้า
ค่ะ
โลก
โรคพิษสุนัขบ้าโลก
<laughs> นะคะ ใช่ค่ะ ก็ยังอยู่กันที่เรื่องนี้นะคะกระทรวงสาธารณสุขเองเขาก็ออกมาเตือนด้วย
ค่ะ
ประชาชนที่ถูกสัตว์เลี้ยงหรือว่าสุนัขแมวเนี่ยแหละค่ะข่วนแม้ว่าจะเป็นเพียงแค่บาดแผลเล็กๆเท่านั้นนะคะ
อืม
แต่ว่าอาจจะติดเชื้อนี้ได้ค่ะ สถิติผู้ติดเชื้อโรคพิษสุนัขบ้าในประเทศไทยในปี 2557 โดยสำนักระบาดวิทยาก็ได้มีการรายงานด้วย ก็บอกว่าตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนกันยายน มีผู้ที่เสียชีวิตแล้วทั้งสิ้น 4 ราย พบที่จังหวัดสงขลา ปราจีนบุรี สุรินทร์ แล้วก็ศรีสะเกษ ดังนั้นค่ะในปี 2558 กระทรวงสาธารณสุข ภาคีเครือข่าย และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จะได้มีการตั้งเป้าให้ประเทศจะไม่ต้องมีผู้ที่เสียชีวิตจากโรคพิษสุนัขบ้า และเป็นพื้นที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้าด้วย ภายในปี 2563 ตามเป้าหมายขององค์การอนามัยโลก และองค์กรโรคระบาดสัตว์ระหว่างประเทศด้วยค่ะมีความเห็นของทางด้านนายแพทย์ณรงค์สหเมธาพัฒน์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขด้วย ท่านบอกว่าโรคพิษสุนัขบ้าเป็นโรคติดต่อจากสัตว์สู่คนที่มีอันตรายร้ายแรง ไม่มียารักษา เมื่อมีอาการป่วยแล้วก็จะเสียชีวิตทุกราย โดยผู้ที่เสียชีวิตส่วนใหญ่เป็นเด็ก ซึ่งถูกสุนัขหรือว่าแมวกัดหรือว่าข่วน แล้วก็ไม่ได้รับการดูแลรักษาที่ถูกต้องรวดเร็ว และครบถ้วนตามที่แพทย์กำหนดไว้ พร้อมกันนี้ก็ออกมาตรการในการป้องกันควบคุมโรคพิษสุนัขบ้า เน้นการบูรณาการการควบคุมโรคของหน่วยงานภาครัฐ สร้างเขตปลอดโรคพิษสุนัขบ้าด้วยค่ะ สำหรับอาการค่ะสังเกตได้ง่ายๆเลยของผู้ที่ถูกสัตว์เป็นโรคกัดหรือว่าข่วนเลียน้ำลายกระเด็นเข้าตาปาก หรือว่ามีบาดแผลตามผิวหนังนะคะ เชื้อไวรัสค่ะก็อาจจะเพิ่มจำนวนที่บริเวณแผลที่ถูกกัด หลังจากนั้นประมาณ 3-4 สัปดาห์ 3 สัปดาห์ถึง 4 เดือนนะคะ ก็จะมีอาการป่วย บางรายอาจจะเร็วเพียงแค่ 4 วัน ซึ่งการป่วยก็จะช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับจำนวนของเชื้อที่เข้าไปณตำแหน่งบาดแผล หากว่าอยู่ใกล้สมอง เชื้อก็จะเข้าสู่ระบบประสาทส่วนกลาง หรือเข้าสู่สมองได้เร็วขึ้น ผู้ป่วยก็จะมีอาการคลุ้มคลั่ง ดุร้าย กระวนกระวายหากว่าเชื้อเข้าสู่ไขสันหลัง ก็จะทำให้สมองแล้วก็ไขสันหลังทำงานผิดปกติ มีอาการอัมพาตแล้วก็เสียชีวิตในที่สุดด้วย ส่วนวิธีการสังเกตค่ะ อาการของสุนัขที่ป่วยเป็นโรคพิษสุนัขบ้าก็คือ สุนัขจะมีนิสัยพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปในระยะแรกๆ ต่อมาก็จะมีอารมณ์หงุดหงิด หางตก น้ำลายไหล กัดสิ่งของที่ขวางหน้า ระยะท้ายๆค่ะ บางตัวอาจจะแสดงอาการคล้ายกับกระดูกหรือว่าก้างติดคอ ก็ทำให้เจ้าของเข้าใจผิด จนเอามือไปล้วงที่ปากของสุนัข คลำหาก้างหรือว่ากระดูกหากพบสุนัขที่มีอาการดังที่ว่านี้นะคะ ก็ขอให้นึกถึงโรคพิษสุนัขบ้าไว้ก่อน แล้วก็แยกสุนัขไว้ไม่ให้คลุกคลีกับสุนัขตัวอื่นๆ หรือว่าคน และแจ้งปศุสัตว์หรือว่าเจ้าหน้าที่สาธารณสุขต่อไปค่ะ